จักรพรรดิอมตะจงซาน หลังจากการทำการพูดคุยเรื่องต่างๆอีกมากมายพวกเขาก็ตกลงกันว่าจะมาพบกันอีกในเดือนหน้าเพื่อแลกเปลี่ยนข่าวสารและวิธีการฝึกกัน จากนั้นนานป่าเทียนก็จากไป หลังจากที่ทั้งสองจากไปหมดแล้วจงซานก็ส่ายหน้าไปมา ทั้งคู่นั้นเหมือนกับดอกไม้ในเรือนกระจก การฝึกฝนของพวกเขานั้นง่ายดายไม่ได้ผ่านความยากลำบากมากนัก จงซานที่กลับไปเก็บเสบียงที่เขาเตรียมไว้ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังถ้ำผลไม้เพลิงสวรรค์ เมื่อกลับลงไปยังถ้ำใต้น้ำก็เริ่มบำเพ็ญวิชาดาบสวรรค์กายสุริยันทันที จงซานที่ก้าวไปถึงระดับสองเซียนเทียนแล้วในตอนนี้ เขายังได้รับวิชาที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามในรุ่นของเขานั้นก็มีคนที่ก้าวไปถึงระดับสาม ถึงแม้ว่าเขาจะเหนือกว่าฝึกฝนเร็วกว่าแต่วิชาที่มีก็คงไม่เหนือกว่าเขาแน่นอน แน่นอนว่าพรสวรรค์ของเขานั้นไม่ดีนัก ดังนั้นจึงได้แต่พยายามให้หนัก เพื่อที่จะทดแทนพรสวรรค์ที่เขาขาดไป ในเวลานี้จงซานฝึกวิชาดาบสวรรค์กายสุริยันในถ้ำผลไม้เพลิงสวรรค์ไม่หยุดเลย หากว่าเข้าสู่จุดตีบตันเขาก็จะเข้าไปต่อสู้กับสัตว์อสูร ทำเช่นนี้ตลอดไป ทำให้ศักยภาพของเขาเพิ่มขึ้นไม่หยุด เป็นเวลาแปดเดือนแล้วนับตั้งแต่จงซานเดินทางมาสำนักไข่หยาง อย่างไรก็ตามจงซานไม่เพียงไปถึงระดับสองเซียนเทียนเท่านั้น ทว่ายังไปถึงระดับสองขั้นปลายแล้ว นับว่าถ้ำผลไม้เพลิงสวรรค์นั้นมีสภาพภูมิอากาศที่เหมาะกับการฝึกฝนวิชาของเขาเป็นอย่างมาก ทว่าเขาก็ยังไม่เร่งทะลวงผ่านไปยังขั้นต่อไป และเขาก็ไม่ควรเร่งรีบไม่ควรทะลวงผ่านระดับหากยังไม่พร้อม ต้องไม่ลืมว่าในอดีตหลายสิบปีที่เขามุ่งมั่นมาที่นี่เคยประสบปัญหามาก่อน เช่นนั้นเขาจะต้องก้าวมันไปอย่างมั่นคง เวลานี้เขาได้กลับมายังบ้านพักติงซุยเซียตอนนี้เขาเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวโพดโดยการใช้ดาบจงซานที่ยืนอยู่กลางทุ่งพร้อมกันก็สับไปยังต้นข้าวโพดเหมือนกับผ่าฟืน จงซานตระหนักได้แล้วว่าเขานั้นไม่ได้มีพรสวรรค์และไม่ใช่อัจฉริยะ ดังนั้นเขาจึงต้องฝึกฝนซ้ำๆไป ซึ่งตอนนี้กำลังฝึกฝนท่าร่างของเพลงดาบการกวาดดาบออกไปพร้อมกับปิดตาตวัดฟันเก็บเกี่ยวข้าวโพดอย่างแม่นยำเพราะว่าขาดพรสวรรค์ดังนั้นเขาจึงจะต้องฝึกด้วยการใช้ปัญญาเข้าช่วย อย่างไรก็ตาม เขาหาได้ใช่คนโง่ เขาได้คิดค้นวิธีการต่างๆมากมายเพื่อใช้ในการสนับสนุนการฝึกฝนของเขา เขาจะต้องชำนาญในการออกกระบวนท่าทลายภูเขาสวรรค์และฟันทลายสรรพสิ่งของเพลงดาบสวรรค์กายสุริยัน จงซานที่ฝึกฝนวันแล้ววันเล่า โดยการฝึกง่ายๆแต่จริงจังกับทุกการฝึก ในตอนแรกนั้นเขาได้ฝึกฝนการฟันในการผ่าฟืน ตอนนี้ได้เปลี่ยนมาเป็นผ่าหิน จงซานที่ต้องจ้องมองให้เห็นรอยร้าวในหินเป็นรอยร้าวที่ไม่สามารถมองเห็นจากด้านนอก โดยการรับสัมผัสให้เฉียบคม จงซานสามารถระบุรอยแตกของหินได้อย่างแม่นยำ ก่อนที่จะสามารถโจมตีไปยังจุดที่อ่อนแรงที่สุดได้ กล่าวเหมือนง่ายทว่าการกระทำจริงนั้น เป็นเรื่องยากอย่างมาก ซึ่งจำเป็นต้องมีความแม่นยำอย่างน่าเหลือเชื่อ ซึ่งจงซานที่อยู่ฝึกฝนที่สวนของเขานานปาเทียนและเทียนหลิงเอ๋อก็เดินทางมาหาเขาเช่นกัน จงซาน เจ้ารู้ไหม ผมและคิ้วของศิษย์พี่ลำดับสามของพวกเราน่ะได้กลายเป็นสีขาวไปแล้ว นานป่าเทียนที่กำลังรินน้ำชาอยู่บนโต๊ะศิลากล่าว แน่นอนว่าจงซานย่อมรู้ว่าศิษย์พี่ลำดับสามที่นานป่าเทียนกล่าวคือใคร นางก็คือศิษย์พี่เป่ยชิงสือศิษย์ขั้นที่สองนั่นเอง ทั้งนานป่าเทียนและเทียนหลิงเอ๋อทั้งคู่ต่างก็มั่นใจในตัวเองว่าจะก้าวไปถึงระดับแก่นทองในเวลาไม่ช้านี้ จนคิดว่าตัวเองได้กลายเป็นศิษย์ขั้นสองของสำนักไข่หยางไปแล้ว ผมเปลี่ยนเป็นสีขาว ทั้งหมดเลยเหรอ จงซานที่ขมวดคิ้วกับคำพูดของนานป่าเทียน ใช่แล้ว มันเป็นสีขาวที่งดงามทีเดียว ไม่ได้ไร้สีสัน แต่มันดูเปล่งประกายเป็นความงามที่น่าทึ่งเป็นอย่างมาก นานป่าเทียนถอนหายใจเล็กน้อยกล่าวออกมา แน่นอนมันจะเป็นขาวซีดได้อย่างไรที่ข้าได้ยินมาจากเตี่ยนะเหตุผลที่ผมของนางเปลี่ยนไปในสีขาวอ่ะเป็นเพราะสายโลหิตพิเศษของนางได้ตื่นขึ้นมาแล้วต่างหาก ข้าลองถามเตี่ยอยู่หลายครั้งนะแต่ท่านก็ไม่ยอมบอกอะไรเลยแหละ ข้าเองก็ได้แต่สอบถามศิษย์พี่ชิงสือเช่นกัน ทว่านางก็ไม่ได้กล่าวสิ่งใดซ้ำยังแสดงท่าทางเศร้าใจออกมาอีกด้วย เทียนหลิงเอ๋อยกน้ำชาขึ้นจิบ สืบทอดสายโลหิต จงสารจ้องมองไปยังคนทั้งสอง อืมถูกแล้วข้าได้ยินมาว่าใครที่สืบทอดสายโลหิตพิเศษมาพวกเขาจะมีทักษะที่คนทั่วไปไม่สามารถมีได้ อีกทั้งยังเป็นทักษะที่ทรงพลังอีกด้วย เทียนหลิงเอ๋ออธิบาย อืม นั่นเป็นเพราะสืบทอดสายเลือดโลหิตพิเศษมานั่นเอง นานป่าเทียนนั้นกล่าวเสริม เออใช่เสี่ยวนันจือข้าได้ยินมาว่าเจ้าเองก็มีสายโลหิตตกทอดนี่เพียงแต่มันไม่ได้ปรากฏออกมาหลายรุ่นแล้วมันเป็นสายโลหิตอะไรอย่างนั้นหรือ เทียนหลิงเอ๋อสอบถามออกไปตรงๆอ๋อข้าเหรอใครบอกว่าข้ามีกันข้าไม่เห็นรู้เรื่องเลย นานปาเทียนตอบกลับพร้อมกับส่ายหน้าไปมา เตี่ยข้าบอกมาเช่นนั้นนะ เทียนหลิงเอ๋อตอบกลับ ข้าไม่รู้ นานปาเทียนหันหน้าหนีไม่ยินดีที่จะตอบรับ ดีไม่บอกก็ไม่ต้องบอก เทียนหลิงเอ๋อแสดงสีหน้าไร้อารมณ์ เห็นท่าทางของเทียนหลิงเอ๋อแล้วจงซานก็ได้แต่ส่ายหน้าพร้อมกับเผยยิ้มออกมา เทียนหลิงเอ๋อนั้นไร้เดียงสาและตรงไปตรงมา ชอบหาเรื่องสนุกเล่นดูเหมือนว่ามันจะเป็นวิธีผ่อนคลายในการฝึกฝนของนาง ยังเหลืออีกสี่เดือนก็จะสิ้นปีเจ้ายังไม่ทะลวงผ่านระดับอีกหรือ นานบาเทียนจ้องมองไปยังจงซาน ยังเลย ข้าวางแผนจะออกไปฝึกข้างนอกอีกสักระยะจบจนครบหนึ่งปี เช่นนั้นพวกเราค่อยมาพบกันเป็นอย่างไร จงซานจ้องมองไปยังคนทั้งสองขณะพูด เห็นท่าทางของจงซานทั้งคู่ก็รู้ดีว่าจงซานจะต้องฝึกฝนอย่างหนักแน่ทั้งสองจึงได้ทำแค่พยักหน้า เจ้าฝึกฝนหนักเช่นนี้จะดีเหรอ เทียนหลิงเอ๋อกล่าวออกมาด้วยความเป็นห่วง อืมอย่าได้กังวลไปเลย จงซานกล่าวออกมาพร้อมกับส่ายหน้าไปมา เมื่อทั้งคู่จากไปจงซานก็เริ่มเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์และเนื้อแห้ง ซึ่งในครั้งนี้เขาจะต้องเก็บตัวฝึกฝนสี่เดือน แน่นอนว่าเขาจะต้องก้าวไปยังระดับสามเซียนเทียนได้แน่ อีกสี่วันหลังจากนี้จะเป็นวันรวมตัวกันของศิษย์ใหม่ครบหนึ่งปี จงซานที่นั่งอยู่ภายในถ้ำผลไม้เพลิงสวรรค์ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาสำคัญ ถึงเวลาแล้วที่เขาจะก้าวไปยังระดับสามเซียนเทียน ประกายแสงสีแดงที่ส่องประกายไปทั่วทั้งร่างของเขากระจายไปทุกทิศทางพร้อมกับปราณสีแดงมากมายที่ล้อมรอบร่างกายของเขาเหมือนกับหมอกไม่มีพิษ เหงื่อที่หลั่งไหลออกมาไม่หยุดด้วยการฝึกฝนอย่างหนักผลักดันเพื่อให้ผ่านระดับไปอีกขั้น ซา จงซานที่ตะโกนออกไปเสียงดังเหงื่อทั่วร่างของเขาที่ระเหยออกไปหมดดวงตาที่เบิกกว้างเขารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากท้ายที่สุดแล้วเขาก็สามารถทะลวงผ่านระดับสามเซียนเทียนได้สำเร็จ จงซานที่รู้สึกไม่พอใจในโชคชะตาและเหยียดหยันพรสวรรค์ในการฝึกฝนของเขาทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามเพราะความเจ็บปวดนี้มันได้กลายเป็นแรงผลักดันทำให้เขามีจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้น เขาได้ก้าวไปถึงระดับสามเซียนเทียนแล้ว เขาที่จะควบคุมลมหายใจให้กลับมาเป็นปกติช้าๆก่อนที่จะสวมชุดและรองเท้าขับวายุพร้อมกับเตรียมออกไป เขาต้องการกลับไปเตรียมพร้อมที่ติงสุยเซียพร้อมกับเข้าชุมนุมศิษย์ใหม่ จงซานรู้ดีว่าวันดังกล่าวนั้นจะมีศิษย์ขั้นสองตลอดจนถึงประมุขและผู้นำขุนเขามารวมตัวกัน หากว่าเขาโชคดีอาจจะได้รับคำชี้แนะซึ่งอาจจะช่วยประหยัดเวลาในการฝึกฝนของเขาได้ สถานที่อีกแห่งขณะที่จงซานกำลังทะลวงพลังฝึกตนไปยังระดับสามเซียนเทียนอยู่นั่นเอง ที่บนหุบเขาน้ำพุร้อนก็ได้มีเงาร่างสีขาวที่กำลังเหินไปยังสระน้ำร้อนข้างบนถ้ำผลไม้เพลิงสวรรค์ ร่างสีขาวราวหิมะผมสีขาวคิ้วสีขาว ผิวทั้งหมดขาวหิมะแม้แต่ดวงตายังส่องประกายแสงสีขาว พร้อมกับดาบยาวขาวหิมะเป็นเงาเรือนลางหมอกกลุ่มใหญ่ เป็นหญิงสาวที่งามอย่างน่าเหลือเชื่อเป็นเหมือนกับบัวหิมะที่เกิดบนภูเขาน้ำแข็งล้อมรอบไปด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เป็นข้อบกพร่องเพียงอย่างเดียวคือสายตาของนางดูราวกับว่ามองเห็นโลกใบนี้เต็มไปด้วยความหนาวเย็น ร่างที่ดูสะอาดบริสุทธิ์ทั่วทั้งร่างของนางที่เป็นเหมือนหิมะบริสุทธิ์แม้แต่กำไลที่นางสวมใส่ยังเป็นสีขาวล้วน กำไลดังกล่าวนั้นคือกำไลเก็บของต่างมิตินั่นเอง นางที่สะบัดมือปรากฏเป็นทวัตขนาดเล็กสิบหกอันออกมาจากที่เก็บของต่างมิติ นางที่ปักทวัตขนาดเล็กรอบๆกลายเป็นค่ายกลขึ้นมา ทันทีที่ค่ายกลดังกล่าวถูกปักลงไปทั่วทั้งหุบเขาในเวลานี้ก็เต็มไปด้วยไอน้ำมากมายนำไปทวน เพียงเวลาไม่นานก็ทำให้พื้นที่แห่งนี้พล่าเลือนไปทั้งหมด แน่นอนว่าทวัตที่ปักลงไปนั้นไม่เพียงแต่เป็นค่ายกลป้องกันอีกทั้งยังเป็นค่ายกลปิดพื้นที่ที่ไม่ให้ใครสามารถเข้ามาได้ เมื่อนางสร้างค่ายกลขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนางได้เปื้องชิ้นส่วนแต่ละชิ้นตลอดจนชุดของนางเก็บเข้าไปในกำไลเก็บของของนาง ร่างกายสีขาวที่เปล่งประกายก่อนจะค่อยๆเดินตรงลงไปบ่อน้ำ และเริ่มอาบน้ำพุร้อนเพื่อชำระร่างกาย ด้วยความผ่อนคลายขณะที่นางกำลังแช่น้ำชำระร่างกายของนางอย่างมีความสุข นางที่พิงอยู่บนก้อนศิลาใหญ่นั้นลอยคออยู่เหนือน้ำหลังจากนั้นชั่วขณะนางก็หลับตาพิงศิลายักษ์อย่างสบายอารมณ์ อีกด้านหนึ่งนั่นเองจงซานที่อยู่ใต้สระน้ำพุร้อนซึ่งลึกลงมาและมีหินปิดปากถ้ำของเขาด้วยตอนนี้กำลังว่ายน้ำขึ้นมาช้าๆบนผิวน้ำที่ก้นของสระน้ำพุร้อนจงซานนั้นอยู่ลึกมาก แน่นอนว่าระยะเวลาขึ้นมาบนผิวน้ำนั้นต้องใช้เวลาหนึ่งการถูกไหม้เลยทีเดียว จงซานไม่เร่งรีบว่ายน้ำเขาค่อยๆขึ้นมาบนผิวน้ำอย่างสบายใจ หลังจากผ่านไประยะเวลาหนึ่งสาวงามที่รู้สึกว่านางได้อาบน้ำมาเป็นช่วงระยะเวลานานเหมือนกัน นางจึงค่อยๆขยับเดินขึ้นมาบนฝั่งซึ่งนางเดินขึ้นมาช้าๆน้ำพุร้อนที่อยู่ระดับเข่า หญิงสาวจ้องมองไปยังรูปร่างที่สมบูรณ์แบบของตัวเอง นางที่ถูหน้าอกของนางเบาๆทว่าสัมผัสได้ว่าบนผืนน้ำเวลานี้กำลังเป็นระลอกคลื่น และทันใดนั้นเองดวงตาของนางก็เบิกกว้าง พรึบ ที่ใจกลางน้ำพุร้อนนั้นเกิดเป็นลูกคลื่นจงซานที่โผล่พรวดขึ้นมาบนผิวน้ำในชุดสีขาว